ให้นาต้อมเลย
ดูพี่เดียโดนแหละ
โดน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  โดนโดนโดนแชมป์ อะไรอะไร สวัสดีครับพี่พี่นานาวันนี้ผมจะพาพี่พี่นานามายิงปลา อ่างเก็บน้ำครับ ที่เมืองกาญครับ ไม่เคยมาเลยครับ ไม่นี่ เปิดไม่ไม่ครับ โอเคครับนานาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าผมจะได้สักกี่ตัวครับวันนี้จะมีตัวให้ผมยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไม่เคยมาครับ
โอ้ตัวเท่ากระดานเลยยี่
ว่าไม่ใหญ่
ต้องโลเลยมั้งเนี่ย
กองกึ่งไม่ได้เปิดเลยยิงมัวแต่เปิดอยู่ก็
ต้องโลเลยมั้งเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยิงซ้ำแพ้เดิมเลย
เดี๋ยวกูเหยียบหัวนะ อืม
แฮะ
จุบเลย
แกยิงไม่กุแกยิงไม่เข้าเข้าไปน้อยเดียวดีแต่อยู่แต่อยู่
เงี้ยง เข้าเงี้ยง
อยู่อยู่ยิงก็อยู่ โอ้โหตา
เก็บแข้ง
เนอะ
ไม่ของแกทะลุไปเลย
ไม่ไกลป่ามันลอย
ดูตัวดิ
ตาตาเขา แฮะตาที่ใหญ่เท่านิ้วโป้งเลยนะ
อืม
ป้าโคตรหนามวะเนี่ย แฮะ
ลองดูดิสักกิโล
เนี่ย ฮะ จะลดน้ำ โหลดเจ็ด
โลแปด เกือบโลเก้า
อีกห้าขีด
แค่ยิงเร็วจังวะ
ยิงมือเดียวตลอดนะฮะผมปั้นนี่
ก็ให้ผมเปิดกล้องก่อนก็ได้
ตาดีแต่วะ
มันรู้ตอนนี้
ก็รู้ว่าใหญ่อะ
ไอ้เฮีย
ตายรถไม่ยืนนี่
ตาดีแต่วะ
ผมก็เห็นผมเปิดกล้องอยู่
วิ่ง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 
เห็นเหรอ
วิ่งไม่เฮีย
ผมหมดแต่เปิดกล้องอยู่สมัยผมยิงรัดแล้ว
บอกตรงนั้นถ้ายิงจะด้านด้านด้านเฮียตาย
อยู่ตรงนี้ จุดเข้าพักแล้ว ดำลงไปแล้วยังไง ไปไหน
ไม่มีช่อง
โดนโดนโดนแชมป์ โอ้โห
ของที่บ้านเนี่ย
โอ้โห จะออกได้ปะเนี่ย โอ้โหวิ่งชิบหาย
ปลานิลได้วิ่งอะไร ไม่ยิงเห็นไหมถ้านี่ตัวใหญ่ก็ยิงโดนเรื่อง
โอ้ นี่มันต้องวิ่งออก
ตัวของใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่ไหม
ใหญ่
ไม่เอา
มันไม่ออกให้มันออกมานี้ไม่ออก ลึกป่ะ
ไม่เลยเท่าไหร่
ฮะ
ไม่เลยเท่าไหร่
แค่ไหนขอได้ไหม
ไม่ได้นะ
ให้น้องลงไปแล้ว จะได้ตัวใหญ่ ต้องลง ถ้าดึงน่าจะหลุด
ก็หลุดอยู่เลยนะมียังพอเลย
เด้อ เงี้ยงเงี้ยงพอแล้ว
นิดเดียว
โอ้ ถ้าดึงเรียบร้อยไม่ได้กินแน่ ขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย ตัว ตัวงี้สะใจเลยยิง โอ้มันเกี่ยวนั่งอยู่เนี่ยเชฟ
อืมมันติดนั่งเงี้ยไป
ถ้าดึงแล้ว ไอ้นี้ก็มา เลียปลาทุกตัวเลยเฮ้ย พอดี ตัวเมื่อกี้โลแปดตัวนี้เท่าไหร่วะ
อ๋อต้องต้องต้องหนึ่ง อ๋อก็ดีไง
นี่ก็โลแปด
ได้เดี๋ยวตัวดีเดี๋ยวตัวไม่นะ
ข้ามโอ้พี่เดียโดนแหละ
โดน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 
พี่เดียแม่นใช่ไหมพี่โอ้พี่เดียยิงตั้มเยอะขนาดนี้รู้แล้ว เสร็จไปได้ตัวใหญ่
เข็มลงเข็มลง
คอยซื้อปลาพี่เดียดีกว่ากลับบ้านอยู่ในตัวนึง
รถฟ้า
บลูด
สามป่ะ
เข้ากลาง
เฮ้ยกลัวมันต้องลง
เฮ้ยเดี๋ยวจะตามให้พี่ลากมา
พี่เดียดึงออกมาเลย
เฮ้ยกลัวมันรูด
ติดอะไรวะ
เสียดายป๋า
โอ้โหติดแล้วหนูแม่นด้ะ
รถเราเพ่นไปแต่เพ่นไปให้ยิงเลย
พี่เดียพี่เดียเอาเอานี่นู่นู่ร้อนพี่เดียหน่อยได้ปะ
เพ่นตัวยิงเลย
จะบอกสลับกัน
พี่พี่แชมป์ก็ลากให้พี่เดียดิให้มันลากให้ออกมา
น่าเห็นตัวแล้วน่ายิงเลย
ยิง เจาะ เออ
โอ้ยเฮียแม่นแค่ตีนเลย พี่สรุปแล้ว
โดน มา
พี่เดียยิงลึกอ่ะ
หรือ
ลึกพี่ยิงค้ามไปไปซอกว่านู้น
เฮ้ยแต่พี่
จริงอ่ะ
ไม่ผิดแล้วแถบยังไม่ตึง
ดึงก็นี้ลองดึงดิ
ลูกดอกมันยังไม่ชน
ถูกแล้ว
ไม่ได้
ลากมันขึ้นมาเลยป่ะ
อ่า
ลากขึ้นมาเลย พี่หมิ่นยิงก็หนีพี่หมิ่นนะปล่อยให้แมงเขาไปยันในดงนะพี่หมิ่นนะ ไม่ยอมหมวนหรอกป้าวิ่งไปจน เย็นนี่ใหญ่เหมือนกัน
ไปพี่แชมป์ลงเลย
โอเคครับ
ไม่มาแล้ว
ติด
โอเค
จับเอ็นสองอันเลย
แต่ไม่ให้กันเขาเหรอ
โหชัดแก้มบง
แล้วทำไมกล้องพี่เดียมันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดอะ
พี่เดียมีอารมณ์ไปกดกล้องเนี่ย
เออ
ไปกดเลย
น้องกดกล้อง
อันนี้ใหญ่เว้ย
ย่อยเดียตัวแดงนะเนี่ยที่บอกกันหัวแดงนะ
เบลอเลยตัวนี้
เข้ากลางลำ
ได้เถอะวะ
ใหญ่ดิพี่เห็นแล้วพี่ยิงค้ามเยอะ
ต้องข้องไก่ไปนะที่มึงอยู่หน่อย เอาไปเดียวดิ จะรุดอยู่เลย
โอ้เขาพี่เดียวเขานิดเดียว
รุดเลยนี่
อะไร
จะบอกนะก็แถบไม่ถูกอะ
โอ้
ถูกไม่ถูกก็ไปแล้ว
ไม่ถูกได้ไง
ต้องแทบจะรู้นะ
โอ้แม่นขนาดนั้นเลยอะ
เขาแค่เดียวกันเลย
พี่ยิงสู้พี่รู้แล้วพี่รู้สูตรแล้วพี่เห็นพี่เดียยิง พี่เดียยิงตั้มมาพี่ลงน้ำไปอะคืบกว่า เลยพี่รู้แล้ววันนี้มึงมาสิ
มาเยอะมาสิ
วันนี้มาตายแน่
สามตัวแล้วพี่เดีย
อืม ไอ้ต้อมข้อตวงอีก ไอ้เอิร์ธก็จะข้อซื้อไอ้มิน
ไม่เป็นตัวไม่ใช่ตัวนะน้องเดียวนะ
<laughs> ดูน้ำหนักดิ
เมื่อวานเราได้แต่รุ่นเนี่ยพี่เดียไหม
อืม
เมื่อวานเราได้แต่รุ่นเนี่ยแล้วพี่เดีย
สองสามสองสี่
เท่าไหร่นะ
สองสี่
ต้องโลซี่
นี่แหละเมื่อวานเมื่อวานเอ้ยไอ้นี่ใหญ่กว่าเมื่อวานเลยแล้วเมื่อวานมีตัวนึงข้างพี่อะ
โอ้โหใหญ่บันไลเลย โอ้โห โคตรใหญ่
พี่เดีย รับปืนพี่เดียปะ
พี่เปียปลาพี่เดียกลับบ้าน
ใช่ไม่ได้พี่เดียให้มาไกลไง
เออ
ต้องเอาไปโชว์คนเท่านู้นดิ
อันนี้เลย
อะไรอะไร โอ้ทับทิม โดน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  แรงกี่เทละ โอ้ติด ติดอะไรล่ะพี่ ติดอย่างนี้จะได้กินไหมล่ะ รกซะด้วย อือหือ รกซะด้วย พอเอ้ย เดี๋ยวหาปลาก่อนนะนะ ตัวแค่นี้แหละติด ต้องลงมาเอานะนะ นี่ ตัวดีอยู่ อุ้ยอุ้ยลื่น นี่นะ ตัวใช้ได้ ปนี้ปนี้ปนี้โดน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  เข้าป่าไปเลย อืมตัวดีนี่ว่า โอ้ ตัวดีนี่ว่าตัวเป็นโล นี่เอานะ ตัวเป็นโล ให้นาต้อมเลย
ตัวเล็ก อือหือยิงป่าเสียเลย ลงไปห้ากิ้งห้านี้มันอยู่ตรงนี้ว่างเขาดิ ไม่ใช่ที่คุยกันไว้ไม่ใช่ตัวแบบนี้เอาตัวหนูนไม่ใช่เลย ไอตัวที่อยู่บ่อหนูน ดำมืดมาเลย
ดำดึดเลย ตัวแค่นี้ดับปี โอเคครับพี่ๆนาๆนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้ครับยิงปลานิลโบ๊ะสะใจเลยครับตัวใหญ่ใหญ่จัดเลยครับซ่องโลกว่าตัวที่ได้มาซ่องโลซี่ครับไม่นี่ไม่เคยมาด้วยครับเปิดไม่ครับ เปิดไม่ไม่ครับ ที่อ่างเก็บน้ำครับ ปลาไซส์สวยครับแต่ นานๆจะล่องมาทีครับ โอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนาๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ